สวัสดีครับวันนี้ต้นเที่ยง เราจะไปกินข้าวนะครับกินข้าวกับ เอ่อน้องกาวินครับ สวัสดีครับสวัสดี
ฝนตกสวัสดีค่ะ
วันนี้ฝนตกวันแรกเลยนะช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่เคยฝนตกวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เลย ตอนนี้ก็ไปกินอาหารจีนนะครับ แถวห้วยขวาง ชอบจีน เนาะ
ชอบคนจีน
ไม่ชอบเกาหลี
เกาหลีก็ชอบ
แต่ว่าชอบคนจีนมากกว่า
เกาหลีนี่แค่นี้
<laughs>
<laughs>
อ๋อ เหรอจีนใหญ่
ใช่
เอ้ย
ถ้าเกิดเป็นปูซานอ่ะเท่านี้โซเท่านี้
เออผมเป็นไก่ปูซานนะผมภาคใต้อ่ะเออจริง
ภาคใต้
เออยอมรับผมมั่นใจนะ
ว้า
<laughs> นี่จะพาไปหนองกินเอ่อก๋วยเตี๋ยวจีนนะถ้า
ไปเจอจีน
กินอันนี้นะเดี๋ยวก็จะแบบ แน่นอน
อร่อยใช่ไหมพี่เจกินแล้วเหรอ
ลองดูครับเดี๋ยวพาไปดูอร่อยนะ ที่นี่ เส้นห้วยขวางนะครับ เห็นไหมครับเป็นเป็นที่นี่นะเหมือนเป็น ประเทศจีนเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีแต่ภาษาจีนเต็มเลย โอ้ยร้านปิดแล้ว เขียนภาษาอังกฤษว่าถึง
ไหนล่ะฝนตก
เออ ร้านร้านอะไรก็ได้เข้าไปเลยร้านร้านจีนดีกว่า
ยูโรโคอ่ะยูโรโคถัด
กินกินอันนี้ไหม ซูชิจินตาไหมซูชิจินตาเอ้ยไปบุฟเฟ่ดีกว่าไปบุฟเฟ่ไปบุฟเฟ่เหรอ
ได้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  ราคาสอง
อ๋อสุกี้จินตานี่อ่ะ โอเคโอเคโอเคที่นี่
ใช่
ร้านห้วยกวางที่นี่ที่ดังนะคะโอ้ผมคิดว่าร้านอาหารจีนนะคนเยอะมากนี่นะคะ นี่ดังนะ น่าจะเป็นตรงนู้น อืม ไปแบบนี้อะไรนะ นี่นะฮะ อ่า
นี่เดี๋ยวเราไปเอาน้ำจิ้ม
วิธีการเป็นอย่างนี้อ๋ออันนี้มันมีสีด้วย ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเป็นถาดห้าสิบบาทด้วยแล้วก็กินเสร็จใส่แล้วก็มีสายนี้ด้วยอืม วิธีการเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเครื่องดื่มก็นี่ข้างบนนี้ก็อยู่ได้เลย
อยู่ไม่กินผักชีใช่ไหม
ผักชีกิน
หรอเกาหลีไม่ชอบผักชี
อืม ผมชอบผักชี
<laughs>
ผมชอบไทยนะ
เขาปรุงเพิ่มไหม
อ๋อน้ำจิ้มสุดสุดทางร้านนะเออต้องต้องอย่างนี้เลย
สามอย่าง ผักชีเขาบอกว่าปรุงแค่สามอย่างนี้ก็อร่อยแล้วถ้าเกิดเป็นสูตรทางร้าน
เหรอ
ใช่
เออ
แต่กวินใส่พริกอีก ใส่อันนี้อีก
อ่า ขอบคุณครับ ฮะ
อยากกินแตง
ชอบไหม
ชอบ
อ๋อ
โอ้ไปกินแตงเลย
จีนนะอันนี้เป็นของจีนเลยนะ
อืม
ต้องกินนานอ่านจริงก็ต้องกินอันนี้ โอ้ เออ อันนี้ ว้าว ปลาหมึก
ก็
สงกรานต์ไปไหน
ไป เอส ทู โอ ครับ
จงแล้วเหรอ ตรงนี้จงได้แล้วเหรอ
บัตรแพงมากตอนนี้หมดแล้วโซเอาหมดแล้ว
อ่ะ หมดแล้วเหรอ
ใช่ ต้องซื้อตามแบบเอเจนต์อะ
เหรอเท่าไหร่อ่ะครั้งเนี้ยวันนี้
สามวันหมื่นกว่าบาท ตอนเนี้ย
ว้า
same อัลต้าโคเรียเลยอะ
แพงมาก ปีที่แล้วเท่าไหร่
สามพันกว่าบาทแต่ตอนนี้บัตรบัตรมันหมดไง
ทำไม
บัตรมันหมดแล้วก็คนก็ซื้อบัตรมาขาย
เออ เหรอโอ้ แล้ว
ปีนี้บัตรก็เลยแพงเพราะว่าคนจีนน่าจะมาเยอะ
อ๋อ แล้วก็แค่แค่ไปเอ่อที่นี่อย่างเดียวเหรอ
ใช่เอสโอ
ที่ไปสยามด้วยปะ
อะไรนะ
สยาม
สยามไปวันที่สิบสี่วิ่งสองงานเลย
วิ่งสองที่เลยเหรอโอ้โหมีแรงเยอะนะไม่เหนื่อยนะ
ใช่ <laughs>
ฮะ
ไม่เหนื่อยสงกรานต์ไม่เหนื่อย
ฮะ อ๋อเออเออเออ
ผู้ชาย
อ๋อไปเพื่อนเพื่อนหลายคนใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเพื่อนมาจากฮ่องกงครับ
อ๋อเพื่อนมาจากฮ่องกงด้วยมาเที่ยวด้วยกันเนาะ
ใช่ ก็ปีที่แล้วเขาก็มา
เออดีอ่ะ
เพื่อนเยอะ
อืม
ถ้า Peedae ไปไหนล่ะ
หาเพื่อนอยู่เที่ยว กินเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบอืมไม่ต้องรีบว่าอันไหนอร่อยรีบจีบอะไรไม่ไม่มีนะครับที่นี่เพราะว่าทุกวันก็มีราคาเออกินสบายๆนะครับดีอร่อยไหม
อร่อยครับกินบ่อยมากอร่อยมาก
ฮะ มี
จินดา
มีหลายสาขาเลยจริงๆใช่ป่ะ
ใช่ใกล้บ้านก็มี มีเยอะมากตอนเนี้ย
อ๋อ เวลาดึงมือกินอกเท่าไหร่ ทั้งหมดรวมกันประมาณโดยเฉลี่ย
ประมาณ สามร้อยนิด
อืมก็ไม่แพงนะ
ๆใช่
โอเคเอออร่อยดี มัน system มันไม่เคยเห็นเป็นยังไงครับเออดีนะเอออ่ากินเสร็จแล้วนะครับกินไม่เยอะ เพราะว่าอาหารเที่ยงครับ
อ่ะ Peedae ลองทายวิของ Peedae น่าจะประมาณเท่าไหร่
ส้มไม่มีนี่มันสีส้มมันไม่มีไงสีส้มเท่าไหร่ไม่รู้
สีส้มยี่สิบใช่ไหมครับ สีส้มยี่สิบ
อ๋อ อ่าสีเหลืองอันนี้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบบาท
กิโลของ Peedae น่าจะสามร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงหรอก
ของเราเอาน่าจะประมาณสามร้อยถึง
ปาวินกินเยอะกว่า
ไม่เยอะ
ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ถูกอ่ะ
อร่อย อันนี้เท่าไหร่
แต่ตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วน้องก็ไปกลับทำงานแล้วนะครับ
ไปทำงานแล้วครับ
เจอกันคราวหน้าที่เจอกันที่พ็อปนะ
เจอกัน ไปดื่มไปดริง
ถึงโอเคได้เลยอ่า
ไปดื่มไปดริง
ครับดีๆครับ
ขอบคุณครับ